สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านอม ชาแนล วันนี้จะมาทำอ๊อกปลาดุก อ๊อกปลาดุกก็คงคล้ายๆกับ หมกหม้อนะเจ้า ก็มีปลาดุก ได้ซื้อมาจากตลาด หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ ป้าตัดเอาหัวมันทิ้งนะเจ้า ป้าบ่เอาหัวมันเนาะ ได้ล้างทำความสะอาด ด้วยเกลือแล้วก็แป้งมันเนาะ คลุกเคล้าล้างเอาเมือกมันมันออกสะอาดแล้วนะเจ้า ก็มีมะเขือคืน มะเขือ มะเขือแจ้น้อย ผ่าแช่น้ำแล้วก็เอาเกลือเข้าใส่เพื่อจะบ่ให้มะเขือดำนะเจ้า แล้วก็พริกแดงลูกโดดเนาะ แล้วก็มะเขือเทศ ต้นหอมผักชีใบหอมป้อมงามๆเลยนะเจ้า อ่า ตรงนี้เป็นใบขมิ้นเจ้า เดี๋ยวป้าจะเอาไปรองก้นหม้อ อ๊อกป๋าจะได้มีกลิ่นหอมสมุนไพรใบขมิ้นนะเจ้า มาดูเครื่องปรุงที่เราจะอ๊อกป๋านะเจ้า มีพริกสดเขียวแดง ตะไคร้ซอย กระเทียม หอมแดง แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย ผงปรุงรส ชูรส น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำสะอาดเจ้า ไปลงมือทำกันเลยเจ้า ตะไคร้ซอย กระเทียม หอมแดง พริกสด ขมิ้น ตามด้วยเกลือเล็กน้อย โขลกตำให้แหลกเลยเจ้า แหลกประมาณนี้เนาะเจ้า เอาปลามาใส่ชามก่อนนะเจ้า จะปรุงก่อนไปใส่หม้อเนาะ เอาเครื่องที่โขลกที่ตำนี่ไปผสมก่อนเจ้า น้ำปลาร้า ผงปรุงรส ชูรสหรือผงนัว มะเขือ พริกแดงลูกโดด อันนี้เป็นน้ำล้างครกนะเจ้า แล้วก็คนผสมให้เข้ากันเจ้า แล้วก็มะเขือเทศใส่ไปเลยเนาะ ตั้งหม้อแล้วก็เอาใบขมิ้นรองก้นหม้อก่อนนะเจ้า เปิดไฟแล้วก็เอาปลาลงไปเจ้า ตามด้วยต้นหอมหั่นท่อน แล้วก็ปิดฝาไว้เจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันตอนสุกเนาะ เปิดฝาดูก่อนว่าสุกหรือยัง โอ้ ส่งกลิ่นหอมมากเลยเจ้า ชิมก่อนเนาะ อร่อยมาก ลำขนาดเลยเจ้า ทีนี้ก็ใส่ต้นหอม ผักชี หอมป้อม ส่วนที่เหลือเนาะ มะเขือสุก ปลาก็สุกแล้วเนาะ ปิดไฟ ไปตักเสิร์ฟกันเลยเจ้า นี่ก็ได้อ๊อกปลาดุกตีแสนอร่อยแล้วนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ป้านอมด้วยนะเจ้า แล้วปะกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีเจ้า